โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผม พบกับผมบักแน็ต แชลแนล วันนี้ผมก็จะมา เนี่ยครับ หมัก เหยื่อตกปลาเหมือนเดิมครับผม แต่ครั้งนี้ผมได้เหยื่อฟรีมาหนึ่งถุงครับผม อันนี้เดี๋ยวผมบอกครับว่าได้ถุงไหนมา เนี่ยครับ อันนี้เป็นไผ่เขียวครับผม ยี่สิบห้าบาทครับผม นี่ครับ ไอเหยื่อขนมปังเนี่ยผมได้มาฟรี เพราะว่า มันลาครับผม แม่ค้าเขาให้มาครับผม ซึ่งไอตรงไอตรงเนี้ยมัน มัน มันใช้ไม่ได้นะ คือแบบมันลาไปนิดเดียว แต่ไอตรงข้างหลังเนี่ยมันเริ่มล้าผม มันแต่มันยังใช้ได้ มันยังนิ่มๆอยู่แล้วเนี่ย แต่ไอตรงแข็งๆเนี่ยแบบเหมือนมันแบบ มันลาครับผม ถามว่าปลากินไหม มันมันก็กินนะครับปลา เนี่ยลาแบบสีขาวขึ้นเลย โอเค อันนี้ได้มาฟรีครับผม ขนมปังขาว ขนมปังขาว อันนี้เป็น เหมยเหมยเขียวครับผม นี่ครับ อันนี้ถุงละ อันนี้ถุงละสิบสิบเจ็ดบาทครับผม ไม่รู้ตามแถวบ้านนานาถุงละเท่าไหร่ครับผม ถ้าเกิดมันถูกกว่าหรือแพงกว่าก็คอมเมนต์มาได้ครับผม ว่าเหยื่อมัน อันนี้บ้าน บ้านนี้ถูกบ้านนี้แพงครับผม ก็ว่ากันไป อันนี้สิบเจ็ดบาท เหมยเขียว อันนี้โอ้โห ตอนแรกอ่ะ อันนี้ผมต่อราคาเข้ามาแล้วครับ ดูดิ ถุงมันรั่ว คือแบบ หกล้านมือผมแล้ว อันนี้คือ ลำครับผม ตอนแรกอ่ะ ถุงละสิบสองบาท แต่ผม บอกบอกแม่ค้าว่าไอ้ แม่ค้าเอาลดให้ผมได้ไหม ผม มาล้านนิดนึงอ่ะ เขาบอกอ่ะเหลือสิบบาทก็ได้ โอเค ผมก็เอามาครับผม กล้องเบลอแล้ว นี่ครับ ตรงนี้มันลานิดเดียวครับผม มันแข็งแข็ง ตรงนี้อาจจะไม่ใช้ครับผม แต่ว่าบางคนนี่เขาแบบเขาเอาหมดเลยนะ แต่ตรงกลางนี่ยังอ่อนๆอยู่แล้วครับผม ลำ อันนี้ลำละเอียดอะ มอดขึ้นครับผม มอดน่าจะเจาะ อันนี้ผมเลือกถุงที่มันแบบ ดูดีมานิดนึงอะ บางถุงนี่แบบโอ้ยมอดขึ้นเต็มเลย โอเค อันนี้ก็จะเป็น ที่ผม ได้มา อันนี้สิบ สิบบาท ลำละเอียดสิบบาท อันนี้ สิบเจ็ดบาท ก็ สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสิบ สิบเจ็ด อันนี้ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบาทแล้ว อันนี้ได้มาฟรีครับผม อันนี้ ยี่สิบเจ็ด บวก ยี่สิบห้า ก็เป็นห้าสิบสองบาท โอเค ผมซื้อมาทั้งหมดห้าสิบสองบาทครับผม อันนี้ไผ่เขียวถุงละยี่สิบห้า อันนี้ยังดีอยู่เลยครับ ผมไปนี่แบบเหลือถุงสุดท้ายครับ อันนี้เป็นลำนะ อันจริงหมักหมดเลยก็ได้นะ ถ้าเกิดเบ็ดใครแบบมีมีหลายๆคันนะ แต่ถ้าเกิดแบบมีสักคันเดียวก็อย่างละครึ่งถุงก็ได้ แต่อันนี้มันโอ้โหดูดิ ขนมปังขาวฉัน ผมไม่สนครับ ผมใส่หมดเลยครับ ถ้าเกิดใครที่แบบอยาก อยากแบบประหยัดงบมานิดนึงก็ไปหา ไปหาดูตามแถวร้านตกปลา ว่าอันไหนที่แบบมันขึ้นราแล้วเราก็สามารถแบบต่อราคา ถ้าเกิดเขาต่อราคาแล้วแบบยังไม่ลดให้ก็ ผมว่าไปเลือกซื้อไอ้ที่แบบถุงที่มันแบบดีๆกว่าครับ แต่เกิดต่อราคาแล้วมันลดได้แบบประหยัดกว่าเราเยอะก็เอาถุงนั้นมาก็ได้ครับ มันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับแต่ลำผมประหยัดไปได้แค่สองบาทเอง อันนี้ไผ่เขียวเหลือถุงสุดท้ายยังยังไม่ขึ้นราครับผม เขาก็ขายละขายตามราคาปกติอันนี้เบ็ดผมมีประมาณสามคันหรือสามคันหรือสองคันไม่แน่ใจครับ แต่ผมน่าจะตกทั้งวันนะเพราะว่า โอ้โห อันนี้คือแบบยังมีมอดอยู่เลยนะ มอดเนี่ยมันเข้าไปเจาะเลยครับ อืมตอนนี้ผมใส่รวมกันหมดแล้วเหลือแบบคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ผมมีสูตรนี่ครับ สูตรลูกยอของผมอ่ะผมจะเอาสูตรลูกยอหมักของผม มาใส่นี่ครับ แต่ว่าผมใส่ที่หลังครับผมอันนี้คือสูตรลูกยอที่ผมหมักไว้ หมักไว้เท่าไหร่โหย ประมาณหลาย โหจะบอกไงคือแบบผมหมักไว้ตั้งแต่ปีไหนปีไหนก็ไม่รู้นะ แล้วผมแบบ ลืมครับผมหมักใส่เป็นหลายขวดอะ แล้วทีนี้แบบมัน ไปหาเจออยู่ขวดนึงอะ มันแบบ มันยังแบบ ยัง กลิ่นมันก็หอมนะ กลิ่นมันคือแบบ กลิ่นลูกยอที่แบบหมักไปนานๆอ่ะมัน มันคือแบบถ้าเกิดใครชอบแบบมันจะโอเคเลย สำหรับกลิ่นมันจะแบบ คือมันใช่อ่ะ คืออะไรยังไงมันก็ใช่เลยถ้าเกิดแบบยิ่งนานยิ่งดีครับผม อันนี้ก็เป็นสูตรลูกยอของผม ขอดมแป๊บหนึ่งครับอือ อือ กลิ่นคือมัน ไม่ได้ฉุนนะ แต่กลิ่นมันแรง ดำปีเลยลูกยอ เนี่ยไอ้ใส่ลูกยอไปครับ คือแบบเอาไปตกปลาจีนนะตอนนั้น คือแบบผมได้ปลาจีนตอนนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปได้ปลาจีนมาตัวตัวหนึ่งอะ ตัวละสองโลห้าสองโลครึ่งครับนั่นแหละ คือแบบผมใส่ไปแบบไม่เยอะครับผม ถ้าใส่เยอะกินมันจะแรง นี่ครับโอ้โห เหนียวติดมือครับผม เหนียวจนล้างไม่ออก <laughs> โอเคเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวผมจะลองชั่งกิโลดูนะ เดี๋ยวค่อยไป ว่ามันจะได้กี่โลครับผมไอเหยื่อที่ผมหมัก เมื่อกี้นี่แหละ นี่ครับไอเหยื่อที่ผมหมักเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวค่อยตีค่าไออะไรออกนะค่ากระมังออกแล้วกัน อันนี้กิโล กิโลตรงไปแล้ว โอ้โห สองโล เกือบห้าขีดแล้วผมสองโลสี่ขีด ดูว่า โอ้โห คือแบบถ้าหมักหมดก็ แบกเข้าหมาย หนักเลยนะสองโลสี่ขีดเกือบสองโลห้าขีดเลย ถ้าตีไอ้กระมังออกไปก็ตีประมาณสักขีดหนึ่งก็ได้ สองโล สามขีดก็ได้ ตีกระมังออกไป โอเคครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น สูตรของผมครับ เดี๋ยวผมจะมาทำสูตรไอ้มันเน่าครับผม มันเน่าเราเอาแบบไปตกปลาครับ แต่มันต้องแช่มันในน้ำให้เน่าครับแล้วเอามาหมักกับพวกหัวอาหารเดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาทำครับผม โอเค คลิปนี้ก็ ถ้าเกิดใครมีหัวอาหาร ถ้าเกิดใครมีหัวอาหารเม็ดก็สามารถใส่ได้ครับผม เพราะว่า แต่นี้ผม ผม ผมก็มีนะแต่ผมแบบไม่ได้เอามาใส่เพราะ ผมจะตั้งตั้งงบที่แบบ ห้าห้าสิบกว่าบาทอันนี้ห้าสิบสอง เดี๋ยวผมก็ ขอตัว ไปตกปลานะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณใกล้ๆแปดโมงอะ เดี๋ยวผมจะไป ตกปลาที่หมายธรรมชาติเดี๋ยว ผมจะลงคลิป เหยื่อหมักตกปลานะครับเดี๋ยวค่อยลงคลิป หน้าดินที่หลังโอเค ถ้าเกิดใครแบบอยากจะมาแบบ ว่าไอ้คลิปนี้ได้ บักแน็ต แชลแนลไปทำคลิปได้ป่ะไหมเดี๋ยวรอคลิป รอดูคลิปต่อไปเลยครับเพราะว่า คลิปนี้ผมต้องขอตัวไปตัดคลิปแล้วไปตกปลานะครับ โอเค ก็ผมก็จะจะปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ไอเหยื่อตกปลาของผม ก็ ปิดคลิปแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับไว้เจอกันคลิป คลิปต่อไปครับผมคลิปนี้ผมขอตัวไปตัดคลิปกันครับบ๊ายบายครับผม